ขี่
ขี่ ขี่มา
ลา
ลาปา ไป ผออู้ผัว
อือฮึ
ภูเขา ภูเขา ขี่ ขี่สำเภาไปในน้ำ ไม่ ไม่มี ทอ ทอ ทออุทุ รออาราทุระ
ธุระ
ทุระ อะ อะระ
<coughs> อะไร
อะไรก็ ไปดู กีฬา ได้
อือฮึ
ซอซอซอ ซื้อ ซื้อนาฬิกาไว้ดูเวลา ที่อ่า
จะจบไหม
ที่ เอรอเรา ที่เราไว้
ว่า
ว่า สออาสา สา สาธุ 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 เอถออาเถา ไม่เอกเท่า เท่า กะ กะไว้
ว่า
ว่า ดะ ดี ดีล่อ
ละ
ดีละ ดีละ เอา
อ่ะ
มาเซ็นหน่อย
ขอบคุณหนังสือยัง ไหว้หนังสือ
เฮ้ยปุชิปุชิ